ไปติดตามการมอบถุงยังชีพที่จังหวัดหนองคายกันครับ คณะสงฆ์วัดโพชัยนะครับพระอารามหลวงร่วมกับจังหวัดหนองคายเทศบาลเมืองหนองคายและลูกหลานหลวงพ่อพระไสยมอบถุงยังชีพให้แก่วัดและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองหนองคายจำนวน ยี่สิบสาม วัด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนครับ คณะสงฆ์วัดโพชัยพระอารามหลวงร่วมกับจังหวัดหนองคายเทศบาลเมืองหนองคายและลูกหลานหลวงพ่อพระไสยนำโดยพระเทพวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวง นายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายประทีปอุยเจริญปลัดจังหวัดหนองคายและพระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคายรองอธิการบดีมจรวิทยาเขตหนองคาย
ค่ะซึ่งจุดที่หนึ่งนะคะที่วัดจอมมณีได้มอบถุงยังชีพให้กับวัดจำนวนหกวัดค่ะและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวนสองร้อยห้าสิบห้าครัวเรือนจุดที่สองวัดหายโศกค่ะมอบถุงยังชีพให้กับวัดจำนวนเก้าวัดและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวนสี่ร้อยสิบสองครัวเรือนจุดที่สามที่วัดโพสีค่ะมอบถุงยังชีพให้กับวัดจำนวนสี่วัดและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวนสามร้อยยี่สิบเจ็ดครัวเรือนส่วนจุดที่สี่ที่วัดธาตุค่ะได้มอบถุงยังชีพให้กับวัดจำนวนสี่วัดและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยสองร้อยหกสิบเก้าครัวเรือนรวมทั้งสิ้นยี่สิบสามวัดค่ะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนซึ่งภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะคะมีผู้ประสบอุทกภัยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนค่ะ